เบเลซ่าไฮเดรต i ิ้งมิสผลิตภัณฑ์สเปรย์ปกป้องและเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าโดยผสมผสานเทคโนโลยี ADT และเทคโนโลยีโพลูชิวโดยเทคโนโลยีโพลูชิวจะสามารถปกป้องผิวได้ถึง3ชั้น 1. จากมลภาวะทางน้ำและอากาศ 2. จากแสงสีฟ้าและ 3. จากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจากสิ่งแวดล้อมด้วย3คุณประโยชน์ของเบเลซ่าไฮเดรติ้งมิส 1. ปกป้องผิวจากมลภาวะทั้งทางน้ำและทางอากาศและยังช่วยชะลอความเสื่อมของคอลลาเจนในผิวหนังได้อีกด้วย 2. ปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าที่จะช่วยปกป้องผิวจากคลื่นแสงที่มี UVA และ UVB จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นจากโทรศัพท์มือถือหรือจากคอมพิวเตอร์ 3. ช่วยปกป้องผิวจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิช่วยล็อกความชุ่มชื้นของผิวแม้จะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ไม่คงที่สภาพอากาศแห้งและสภาพอากาศร้อนที่ทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เบลซ่าไฮเอเรตติ้งมิสเปรย์ให้ทั่วใบหน้าและลำคอเป็นประจำสามารถใช้ซ้ำได้ระหว่างวันเพื่อการปกป้องผิวขั้นสุดค่ะ ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าด้วยเบเลซ่าเซตขั้นตอนที่ 1. ใช้เบเลซ่าเซรัมซึ่งเป็นการเตรียมผิวหน้าโดยเน้นบริเวณรอบดวงตาทำให้รอบดวงตากระชับมากขึ้นขั้นตอนที่2ใช้ V c b o o ster อร um, ์เซผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเร่งผลรับความขาวกระจ่างใสทำให้ผิวเรียบเนียนและอิ่มฟูมากขึ้นขั้นตอนที่3า e เบเลซ่ารีจูวีเนตติ้งครีมผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นและช่วยลดเลือนรินร้วรอยก่อนวัย และขั้นตอนสุดท้าย b บ l ล s a h y d r a t t n n m m s t ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะจากแสงสีฟ้าและจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป mm hmm. เพียงเท่านี้ mm hmm. การดูแลสุขภาพผิวที่ดี mm hmm. ก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปด้วย b e l ลซ a าเซ็ค่ะ